เลย
ด้วยมันสุดยังเก
จะได้จำง่าย
มันอยู่จริงๆกัน
นั่นล่ะพูดน่ะ
มันก็ใช้ได้ด้วยเนี่ยเนาะเนี่ยเพราะว่ามันเหลือง
อันนี้สุกแล้ว
ผู้ดี
อันนี้ก็ผู้ดีด้วย
ผู้ดีนั่นแหละ
แต่มันจะนิ่มหน่อยไม่นิ่มเท่าไหร่หรอก
พอกินกำลังพอกิน
มันไม่ได้แบบไก่ฉีก
แกะเอา
ไก่ชีคือกรอบนอกนุ่มในนี่คือเหล็ก
เออไก่ชีกรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
ไก่ฉีก อันนี้ก็พอดีพอดีแบบกิน
อันนี้ของเจ้าของก่อนนี้
อันนี้ถือว่า
อันนี้ของ
แกะ
เอาใส่เลย
เห็นบอกแกะเราใส่
แบงเอาเลยสวยนะ
นี่ก็สวย
ใส่บติดมัน
แต่ว่ามันหน่วยหน่อย
หน่อยหน่อย
มันไม่ถูกฝนค่ะเขาคุมมาฝนตก
ถ้าทุเรียนนั่น
ถ้าทุเรียนถูกฝนจะไม่ได้
ใส่ติดนี่มันจะอ่อน
อันนี้ก็น่าจะยัง
เอา
ทุเรียนใต้มันถูกฝนไง
น้ำมันไหล
เอาไปหมดเหรอ
ใส่ให้แกอีกจาน
บ่มีละมีแต่หนกหน่อย
เอาตูมไปได้หน่วยนั่น
เนี่ย
เออ
ไป
เอาน้อง
มีแต่ลูกน้อยๆแล้ว
อู้ขอเบิ้งดูล่ะอุ้ยขอเบิ้งดู
ขอเบิ้ง
มีอ่อน
เขียวอยู่
ซื้อให้ย่า
สวย
แม่
เขียวอยู่มันเขียวอยู่
เขียว
เออบ่ทันดอกยัง
ลูกใหญ่ทีเดียว
แต่สวยเด้
อืมมีแต่เหนียอ่อนต่อนเลยนะ
น่าจะไก่ฉีก
เอ็นบอกอยู่กับเรา
อุ้ยงาม
เคยฉันว่า
กินตลอดแหละย่า
ยัง
ยัง
ดูทุเรียน
หวานช่างมัน
พรุ่งนี้วันมะรืน
นี่แหละที่พี่เสริมเมื่อวานเดี๋ยวนำกินแบบ
อันนั้นได้
ในเราคนโคอ๋อ
กินทุเรียนเมื่อปีเดียว
เอากินโหลดเวลามันอันนั้นได้
ก็ต้องซื้อลูกน้อยซื้อทุเรียนลูกใหญ่
เอาไหนเธอ
ของชอบ
หลุดเหลือหลายเลย
เห็นมาคุ้มบ่
อ่ะแก้ให้น้ำ
นั่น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 เอาลูกน้อยๆ
174
อันนั้น170เออนั่นน่ะดีตูม
ร้อนนี่ไหม
แต่มันได้ไหม
บ่ทันได้บ่ทันได้
ไอ้เจ้าของเพิ่นขอ
แต่อันนี้เลยงามอยู่แต่มันยังบ่สุก
หมดยัง
เนี่ยสวย
อันนี้ก็ดีอยู่ด้วยนี่
เออ
แต่มันแป้วแค่ตรงนี้
แก้วแก้วหน่อยเดียว
หมายถึงอันนี้น่ะ
เรา300
คุ้มเด้ล่ะภาษีว่าถามหาอีกเด้อย่าไปซื้อลูกเล็กซื้อลูกเล็กก็รอดได้เลยแค่เสร็จนะ
นี่นี่ก็สวยนะ
ลูกเล็กอย่าไปกินก่อนล่วงหน้านั่นน่ะ
กินรอก่อน
นี่ก็สวย
ใหญ่เชี่ยเถอะเชี่ยไม่กล้าเลยจะเชี่ยใครไม่กล้าบอกเด้อลูกน้อย
ถ้าเราลูกใหญ่มองอ่ะ
อยากได้ลูกใหญ่
ให้เงินมา1,000เกี่ยวกินหมดอีหลี
เลยไม่ได้กิน
โหลดได้ปี
เอานี่ดอกเธอรอเอานี่ดอกได้แล้ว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 
เมนเอามาข้าวแรกเอามาตอนแรกมันเป็นงอมงอม
โอ้
718
งอมแล้วกันเออแต่มันยังบ่ขมนะ ที่นี่ก็เลยไปเอาอีกแก่มืออีกแก่มือด้านนี้อีกทีนี่
145
145 ขอกระดาษแน่นอน
ดูสวยเลยพี่น้องฟูไหม 700 700อันนี้สามอันนี้
นี่700ค่ะ
สองอัน700โอ้คุ้มแล้วคุ้ม
ปลาใหญ่ท้องมือเลย
ลดหลายใบ
หลานบ่ลดลดอีกบาทหนึงต้องให้ลดอยู่บาทหนึง
คุณจิ้มเอาแล้วเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่นะคะ แบงค์พันเนี่ย
7เท่าไหร่นะ718ก็
145
บวกกัน
จบสูงอยู่เนาะเดี๋ยว
อันนี้ก็ได้
718 145
บอกให้
85 23
ต้องเสียครู
718 145 23
เจ็ดก็เป็นแปด
โทรศัพท์ลงแนวใหม่
63
อันสองลูกเนี่ย
78863
อันนี้
ไม่เดี๋ยว
ไหนมี
คิดตังค์ให้เขาก่อน
ก็คิดอยู่นี่แหละ
มันกินสอง
คิดในใจไม่ได้
แม่โทรศัพท์63
863
สับเลย
โทรศัพท์แม่อยู่หน้ารถ
คิดแม่
คุณครู
โอ้ย
กี่ตรงบ่กี่ไหน
คุณครู
800เท่าไหร่
63 863
145บวก
718
เอาสองลูกนี้
863
อันนี้บ่เอานะ
แปด
863ลดให้บ่
คุณตุ่มได้ยังเธอ
ได้แล้ว
ลูกลูกละบาทเลย
ทำไมเขาแปด
อะไรมาขายถูกแล้ว
แปด
ดูอันนั้นก็
กันยังวะ
863
มันถือมา
ใครตัวเขาลดคนอื่นเขาก็ลดได้นี่ฮะ
เปล่า
บ้านเขาก็ลดมาตรงนี้บ้านพี่น้อง
มัน เทินกันวะเนี่ย
เอาแทนเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้
เกี่ยวอยู่เนี่ยโอ้ยอย่างงามเลยพี่น้อง
จุใจปีนี่กินทุเรียน
เออจุอยู่กินไปเถอะเวลามีเออ
นิ่มแต่ไม่ขม
เวลาเองทำกับทำ
มันเหมือนเดิมทำอีลักอีลูนี่
เออทำอะไรไม่รู้กินยังบ่แล้วเลยเนี่ยรอกามันยาว
โอ้จำที่ไหน
ในเรื่องแหละ
โอ้นู่นแหละ
ตัวนี้
อันนี้นี่ดำอยู่นี่นี่
ป้ามันยังได้ซื้อ
รอกาเอาปุ๋ยใส่กาอยู่มันบ่ยาว
ลงไปกัน
ป้ายังได้ซื้อ
ยาน่ะ
เออ
ย้อนให้หลาน
แต่วินตัดสองรอบหรอกคิดดูรอบบ้านน่ะ
ตัดไหนก็คือ
จ้า
มันดอกมันขึ้น
แล้วมาไกลด้วยไง
ยาพันเก่า
มันก็3,000แล้วอ่ะ
แต่อะไรก็ลักกา
แม่แรกไว้ขาย120
แล้วก็เป็นเด็กไข่เครียด
เออ
ไข่เครียดแล้วอะไรเน็ตไป
เดียวแต่ว่า
อันนั้นกำลังขึ้นอีกไอ้ผักโตผักโตว่า
อันนั้นก็ใหญ่
ไหนล่ะ
หน้าครูจิมหน้าครูจิม
อันนี้ของน้าตุ่ม
บ่ของครูจิมเอาบ่นี่
อันนี้กินได้เลยแม่นปะ
กินได้เลย
คิดว่าได้เลยนะ
โอ้เราลูก
อันนี้ล่ะ
มันเนื้อประมาณนี้ประมาณนี้
อันเนี้ยนะ
เออประมาณของไอ้ไก่
ของไก่แหละคิดว่าของไก่
อันนี้น่าจะแข็งกว่า
อันนี้แล้วเจ้านี้ด้วยนะ
ไก่กรอบนอกใช่ไหมเออทำให้เราก่อน
เดี๋ยวสั่งให้
เรามาก่อน
เอาสั่งให้ฉันก่อนฉันบ่พาเอาเดี๋ยวพี่พาเอง
อันนั้นเขาบอกมา
อันของผัวบ่พาบ่พักเนาะ
ว่าไงเองไปยังไง
265จ้ะ
บอกแม่
นุ่นด้วยนุ่นอีกลูกหนึ่งสอง
ไม่ใช่ใคร หลานสาวมาขายบอกแล้วสิหลานเขา